โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
เฝ้าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์ความร่วมมือทางวิชาการด้านการเกษตร ระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนา กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งโครงการได้ดำเนินงานให้สอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมของที่ตั้งโครงการ ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำ ด้วยการศึกษา ทดลอง และพัฒนากระบวนการจัดการเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร อีกทั้งโครงการยังดำเนินการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ตามความสนใจของประชาชน ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่อยู่อาศัยทางภาคเหนือของประเทศไทยนิ่มจากบ้านไปทำงานต่างจังหวัดนานหลายปี เมื่อกลับมาอยู่บ้าน นิ่มก็อยากทำเกษตรอินทรีย์ นิ่มลงมือปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ เพราะเข้าใจว่านี่คือการปลูกผักที่ไม่ใช่สารเคมี
เพราะตอนนั้นเข้าใจผิดนึกว่าผักไฮโดรเนี่ยคือผักอินทรีย์ แต่เดิมน่ะก็คือตั้งใจว่าอยากจะทำผักที่บ่ได้ใช้สารเคมี เนื่องจากว่าหัน อุ๊ย แล้วก็ป้าตายด้วยโรคมะเร็ง แล้วมันทรมาน แล้วเราก็รู้แล้วว่าสารเคมีเนี่ยมันจะก่อให้เกิดโรคมะเร็ง
การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ยังต้องใช้ปุ๋ยเคมี แล้วจะปลูกผักอะไร ปลูกยังไง จึงจะปลอดสารเคมี นิ่มเริ่มสับสน
ไปถามใครเนี่ยเปิ้นก็บอกว่าแถวนี้เปิ้นว่าย่ามาได้ ถ้ามันใช้สารเคมีนี่ตึงย่ามาได้เนอะ ผักก็บ่งามขายก็จะมาได้อะค่ะ
นิ่มตระเวนหาความรู้และไปดูงานหลายแห่ง จนมีคนแนะนำให้มาที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา นิ่มจึงได้ความรู้ว่าเกษตรอินทรีย์คืออะไร
พอเข้าไป อบรมก็ฮู้อะค่ะ มันต้องมีแนวกันโจรเนอร์จะต้องมีน้ำแหล่งน้ำเป็นของเราเองใจร่วมกับคนอื่นมาได้ แล้วก็มีเกี่ยวกับการใช้สารชีวพันธุ์อย่างนี้ตัวเจ้า
นิ่มลงมือปรับเปลี่ยนพื้นที่ของตนเอง เธอปลูกหญ้าเนเปียโคราช เพื่อใช้เป็นแนวกันชน กั้นพื้นที่ที่เคยใช้ยาฆ่าแมลงและสารเคมี เพื่อให้แยกจากพื้นที่ที่ทำเกษตรอินทรีย์
นี่มันก็ใช้เนเปียโคราชมาปลูก เพราะว่ามันเป็นพืชที่ไวใช้ระยะเวลาสั้นมันก็จะสูงเป็นแนวกันชนได้
นิ่มเรียนรู้การทำสารชีวพันธุ์อยู่หลายครั้ง จนในที่สุดก็ลงมือทำได้ด้วยตนเอง สารชีวพันธุ์ใช้ป้องกันการควบคุมโรคแมลงศัตรูพืช เป็นสารที่ปลอดภัยต่อมนุษย์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นิ่มเชื่อว่าความรู้รอบ รู้จริง จะทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ
โครงการของพระองค์ท่านเป็นบทเรียน บทเรียนมันก็มีนักเรียน <laughs> นักเรียนคือใครก็ชุมชนที่อยู่รอบๆนั่นแหละ ซึ่งกิจกรรมเขาก็กิจกรรมที่เราทำนั่นแหละคือการเกษตร เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะแสดงบทเรียนสอน จะเรียกว่าอบรมหรืออะไรต่ออะไรจะมีคนเข้ามาเป็นกลุ่มๆมาอบรมมาเรียนรู้เรื่องการผลิตผักปลอดปลอดสารยังไง จะทำไงให้มันเกิดความปลอดภัยนะครับมีการควบคุมเรื่องเมล็ดพันธุ์ยังไง การวิธีการปลูกยังไง แล้วก็ปุ๋ยเป๋ยต่างๆนี่จะควบคุมยังไงนะครับ แล้วก็ยาฆ่าแมลงเคมีอะไรจะมีสิ่งมาทดแทนไหม จุลินทรีย์อะไรบางตัวที่มีแต่ละแห่งแต่ละแห่งนี้ เรามีห้องแลบหมดนะครับจะกระจายทั่วประเทศไทยเลย เพราะว่า จุลินทรีย์แต่ละแห่งแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน แต่มันมีอยู่ในธรรมชาติแล้วเพียงแต่เราต้องหาให้เจอ นะครับไอ้ตัวนี้เอามาใช้พอใช้เสร็จแล้วเราก็ถ่ายทอดออกไป
หน่อยก็ใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันและควบคุมแมลงศัตรูพืช เพราะปลอดภัยต่อตนเองและครอบครัว
ตรงยอดนี้มันจะออกดอก แม่เจ้ามันจะมีดอกแหเนาะ
ความรู้เหล่านี้มาจากการที่หน่อยได้เข้าไปอบรมกับโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง
ถ้าตืดออกมานี่คือแม่แต่ก่อนพี่บอกฮู้ เก็บหมดเลย
ของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
อย่างพี่หน่อยก็มีน้ำส้มควันไม้นะเจ้าที่ปีมีอยู่แล้วแล้วก็เชื้อราบิวเวอเรียเนาะก็เอามาฉีดพ่นสลับกลุ่มกันเจ้าสมมติว่าวันแรกเขาฉีดบิวเวอเรียแหมสามวันถัดไปเขาฉีดน้ำส้มควันไม้เจ้าแหมสามวันอาจจะเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนสะเดาไทยอย่างเงี้ยเจ้า
หน่อยทำสวนและปลูกผักมานานหลายปี เธอเห็นผลร้ายจากการใช้สารเคมีที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเอง
ถ้าเราพ่นไปเนี่ยเหมือนเราไปนอนเนี่ยมันก็จะรู้สึกกลิ่นเคมีมันติดตัว เวียนหัวอะไรอย่างประมาณนี้ค่ะ จะบ่ค่อยรู้สึกโล่งๆ มันบ่สบายอะค่ะ
หน่อยพยายามที่จะเลิกใช้สารเคมีในสวนของเธอ หน่อยลงมือทำเกษตรอินทรีย์ตามที่ได้รับคำแนะนำมา เธอใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดแมลงศัตรูพืช ปลูกต้นกล้วยเป็นแนวกันชน และมีบ่อน้ำใช้เป็นของตัวเอง แต่พื้นที่รอบข้างยังใช้สารเคมีในการทำเกษตรอย่างหนักหน่วง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่พื้นที่ของหน่อยจะปลอดสารเคมีอย่างแท้จริง
เราอยากจะให้กลุ่มของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเวทีการเรียนรู้เนาะเราสามารถมามาแชร์ประสบการณ์กันได้ถึงอย่างน้องเขาเป็นเจ้าหน้าที่กาแฟเนาะแต่น้องเขาก็ยังว่านะเจ้าเรียนมากันในห้องเนาะเราบ่ได้มาทำจริงๆยังเปิดประสบการณ์น้องก็สู้
วันนี้ เสน่ห์จันทิมาและกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายผู้ปลูกข้าว จี เอ พี มาฟังผลการวิเคราะห์ข้อมูลการบริหารจัดการข้าวพิษณุโลก แปดสิบ ที่ได้ทำการทดลองปลูกเมื่อปีที่แล้ว
ทางมูลนิธิเปิ้นเชิญมาเนาะเปิ้นก็บอกว่าข้าวนี่มันลดน้ำตาลไขมันนะ แล้วก็มีความสนใจ เพราะว่าเฮาก็เป็นอยู่แล้วความดันเฮาเป็นแล้วแฟนก็เป็นเบาหวานเราก็เลยมาปลูก ข้าวพิโลกเนี่ย เขาจะให้ปลูกบ่เกิน สามสี่ ไร่ คือถ้าทำหนักเนาะมันจะดูแลบ่ทั่วถึง
เสน่ห์และเพื่อนๆเกษตรกรสนใจจะปลูกข้าวพิษณุโลก แปดสิบ เพราะเชื่อมั่นว่านี่คือข้าวเพื่อสุขภาพ ที่นอกจากจะปลูกเพื่อขายแล้ว ตนเองและคนในครอบครัวก็ได้บริโภคด้วย แต่ข้าวพิษณุโลก แปดสิบ ไม่ใช่ข้าวพื้นเมืองของเชียงใหม่ ระยะเวลาการปลูกก็ยาวนานถึง ห้า เดือน ต่างจากข้าวพื้นเมืองพันธุ์อื่นๆ แต่เสน่ห์ก็พร้อมจะทำความรู้จักและเข้าใจข้าวเพื่อสุขภาพพันธุ์นี้
อันนี้คือแปลงของเจียวกุหลานค่ะ ที่มันมีแนวกันชนปุ๊บแล้วเขาก็ห่างมาจากแนวกันชนอีกสักประมาณเนี่ยค่ะ สองสามเมตร อันนี้คือแปลงเจียวกุหลานที่ได้พันธุ์มาจากมูลนิธิชัยพัฒนาโป่งน้ำฮ้อนฝางค่ะ ถ้าตัวนี้จะเป็นเชียงรายหนึ่งค่ะ
นิ่มสนใจเจียวกูหลานเป็นพิเศษ เพราะเป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคได้หลายอย่าง
นี่มาปิ๊งเจียวกุหลานตรงที่ว่าครอบครัวนิ่มอะค่ะพ่อกับแม่เป็นเบาหวานอันนี้ก็มองว่าเอ๊ะถ้าเราปลูกเจียวกุหลานเนี่ยมันน่าจะเอามาใช้ประโยชน์กับครอบครัวเราได้ตัวอะค่ะ แล้วก็เจือพันธุ์มาจากมูลนิธิค่ะเปิ้นฮื้อมาก็มาลองปลูกดูเจ้าแล้วก็เปิ้นปาไปอบรมที่เจียงไฮ้ด้วยค่ะ อันนี้ใจหนอนชอนใบก็เจ้า
แม่นแล้วเจ้า ปีนี้ถ้าเป็นอย่างอี้นี่คือเป็นหนอนชอนใบเจ้า มันจะเป็นผีเสื้อนะเจ้าที่จะบินมาไข่ไว้เจ้า
อืม
แล้วก็เราจะต้องกำจัดตัวแม่มันเนาะ ก็คือ
อืม
เราต้องฆ่าแม่มัน แล้วก็หรือมันก็ล่อแม่มันให้มันติดกับดัก ส่วนมากถ้าเป็นอินทรีย์เปิ้นก็จะใช้กับดักกาวเหลือง ติดหัวแปรงท้ายแปรง อย่างพี่นิ่มก็มีน้ำส้มควันไม้มีอย่างนี้เนาะเจ้า เอาพวกเนี้ยเจ้าสมุนไพรกินฉุน
เจ้า อืม
ช่วยได้เจ้า ทำให้มันมาชอบมาวางไข่ได้เจ้า
นิ่มสรรหาวิธีสารพัดที่จะทำให้เจียวกูหลานงามสะพรั่ง
ถ้าแดดฮ้อนก็คือมีสแลนไว้บังแดดตังบน แล้วก็ถ้าเราเอาสแลนมาคุมค้างอะค่ะ มันก็จะยากให้ตีนของเจียวกุหลาบนะคะเป็นท้องหนวดเนาะอ่าเลื้อยเกาะได้อะเจ้ามันก็ยิ่งแพร่งามขึ้นแหมเจ้าถ้าเจียวกุหลาบนี่เปิ้นบ่ชอบน้ำแฉะนะคะ คือรดน้ำได้แต่ว่าบ่บ่บ่ควรรดบ่อย อาจจะสองสามวันรดหรือมาอั้นก็อาทิตย์ละครั้งดูดูช่วงฤดูเลยค่ะ
นี่คือกุ้ยช่ายขาว ผักที่ขายดีของหน่อย เพียงแค่เอาต้นกุ้ยช่ายเขียวมาคลุมพลาสติก ไม่ให้โดนแดด ก็จะกลายเป็นกุ้ยช่ายขาวที่ขายได้ราคาสูงกว่ากุ้ยช่ายเขียวหลายเท่า กุ้ยช่ายขาวของหน่อยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย หน่อยใช้ก้อนเชื้อเห็ดเก่าจากโรงเพาะเห็ดของตัวเองเอามาใส่แทนปุ๋ย หน่อยจะตัดกุ้ยช่ายจนเหลือแต่ตอเสียก่อน แล้วจึงนำก้อนเชื้อเห็ดเก่ามาใส่ในแปลง เพื่อเป็นการบำรุงดินตั้งแต่ยังไม่แตกใบ
ในก้อนเห็ดมันก็จะมีอาหารของเห็ดที่เห็ดกินบ่หมดค่ะ เราเอาไปใส่ผักใส่ต้นไม้นี่มันก็ยังเปื่อยไปเป็นปุ๋ยชีวภาพได้ต้นไม้ผักเรากินแล้วมันก็จะงาม แล้วมันก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าอะไรอย่างต่างๆมันมันลดลงเยอะค่ะ มันลดรายจ่ายของเราได้เยอะมากเลยค่ะ
หน่อยยังใช้ก้อนเชื้อเห็ดเก่าใส่ให้แก่ผักสารพัดชนิดในสวน ซึ่งนอกจากช่วยลดต้นทุนในการปลูกผัก ยังช่วยลดขยะก้อนเชื้อเห็ดเก่าที่เคยโยนทิ้ง กลับกลายเป็นปุ๋ยที่มีประโยชน์มากมาย เดินแล้วก็เดินอีก เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวอีก เสน่ห์ตรวจตราแปลงข้าวพิษณุโลก แปดสิบ อย่างจริงจัง
ที่ผมเดินผมก็ต้องเดินเจียสิ่งเจียปน เป็นข้าวพันธุ์ปนพ่องเป็นวัชพืชปนพ่องมันจึงมีวัชพืชปนคือหญ้าหวังถ้ามันขึ้นมาเราก็ต้องเกาะเกี่ยวออก ไอ้หมูนี่มันปนไปไม่ได้ถ้าปนไปติดไปในแพ็คนะเม็ดหรือสองเม็ด มันก็ราคามันก็บดีแล้ว
แม้จะทำนาปลูกข้าวมากว่าครึ่งชีวิต แต่ข้าวพิษณุโลก แปดสิบ ไม่ใช่ข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่เสน่ห์คุ้นเคย เมื่อพบปัญหาที่แก้ไม่ตก เสน่ห์ก็หาคนมาช่วยแก้ปัญหา เจ้าหน้าที่ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมจะช่วยแก้ปัญหาสารพัด เสน่ห์จึงหมดกังวลและพร้อมจะเดินหน้าทำนาจนสุดกำลัง
ตั้งโครงการน่ะเปิ้นก็ให้ความรู้เราเยอะมากเลยถ้าว่า เรา ใจปุ๋ยเคมีเนาะปุ๋ยเคมีมัน มันเสี่ยงตังนักไอ้เนาะทางโครงการพวกก็จะไปอบรมเรื่องทำปุ๋ยหมักทำสารกำจัดวัชพืชทำไอ้ไตโคโดมาอย่างพวกนี้คือมันประหยัดต้นทุนอะ
วันนี้ นิ่มเอาเจียวกูหลานมาส่งที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เจียวกูหลานของนิ่ม ได้การรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือที่เรียกว่า จี เอ พี หลังจากผ่านกระบวนการการสุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อส่งไปตรวจสอบสารกำจัดศัตรูพืชแล้ว จึงจะนำไปแปรรูปต่อไป นิ่มมั่นใจว่าเดินมาถูกทางแล้ว การทำเกษตรปลอดสารเคมี คือเส้นทางแห่งความสุขใจ
อันแรกเลยนี่คือความสุขแต๊ๆเลย เพราะว่าครั้งแรกที่นิ่มเอาผักไปขายที่ถนนคนเดินที่ฝางอะค่ะ มีปี้คนนึงมากำไหล ยังจำความรู้สึกวันนั้นได้เลยค่ะ เปิ้นมากำไหลแล้วเปิ้นบอกว่า ขอบคุณนะคะ ที่ปลูกผักแบบนี้ให้เรา พี่ดีมากเลย พี่แบบ หนูภูมิใจมากเลยค่ะ ที่บ้านเราจะมีแบบนี้ คือตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เรามาถูกทางแล้วนะ จากที่แบบคนอื่นนะคะเปิ้นมองว่าเราเหมือนคนบ้า พอมีคนอู้อย่างเงี้ยค่ะ หัวใจพองแบบรู้สึกแบบโอ้ย พอ มีความสุขขนาดเลยเจ้า แล้วก็ความรู้สึกว่าถูกต้องละ มาถูกทางละ อย่างน้อยๆ ถ้าขายใครมาได้ เฮา พ่อแม่ ญาติพี่น้องได้กินแน่นอน เฮายึดหลักของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอะค่ะ ว่าเฮาอยากทำแบบพอสำหรับเฮาอะค่ะ ตั้งใจว่าจะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ท่านคือถึงที่สุดเลยค่ะ คืออยากทำอินทรีย์เพื่อตัวเฮาเอง ลูกเฮา แล้วก็คนอื่นที่กินของของเฮาเจ้า ตั้งใจอย่างอันค่ะ
ในฤดูหนาว เห็ดหอมก็พร้อมใจกันออกดอกมากมาย จนเกิดภาวะเห็ดหอมล้นตลาด หน่อยคิดว่าคงต้องหาตลาดแห่งใหม่ ที่จะช่วยกระจายเห็ดหอมที่ล้นตลาดพวกนี้ แล้วจะหาตลาดที่ไหน จะถามใครดี หน่อยตัดสินใจขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง ของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
แต่ถ้ามีตลาดเพิ่มนี่มันก็จะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
เจ้า อ๋อ เจ้า ก็
ผลผลิตจะได้บ่ล้นค่ะ
เจ้า ในเรื่องตลาดเพิ่มเติมนี่เดี๋ยว เดี๋ยวน้องลอง ลองคุยกับเจ้าที่ฝ่ายตลาดเปิ้นดูเนาะเจ้าเนาะ เผื่อได้จะหาช่องทางการจำหน่ายให้กับทางพี่หน่อยเพิ่มเติม
เจ้า เจ้า กุ้ยช่ายขาวค่ะ เห็ดหอมค่ะ จากฝางค่ะ เป็นตลาดจริงใจมาร์เก็ตที่เชียงใหม่ค่ะ จะเป็นตลาดที่ขายขายอาหารปลอดภัย อินทรีย์ก็มีแล้วก็ จี เอ พี ก็มีค่ะ คือเน้นเน้นเรื่องความปลอดภัยจากสารเคมีค่ะ และลูกค้าที่นั่นก็จะเป็นลูกค้าที่แบบรักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ผลผลิตเฮาที่จากที่มันล้นตลาดมันก็เริ่มขายได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ด้วยการประสานงานของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หน่อยและเพื่อนๆเกษตรกร จึงได้ตลาดใหม่ๆสำหรับจำหน่ายพืชผัก ยิ่งนานวันยิ่งขายดี นี่คือเส้นทางแห่งความสุขของหน่อยอย่างแท้จริงเสน่ห์ลงมือเกี่ยวข้าวพิษณุโลก แปดสิบ ในนาของตนเอง ซึ่งทางโครงการได้สนับสนุนรถเกี่ยวข้าวให้แก่กลุ่มเกษตรกรเครือข่ายผู้ผลิตข้าว จี เอ พี ได้สลับสับเปลี่ยนกันใช้งาน การเกี่ยวข้าวจึงทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
การมีรถเกี่ยวข้าวนี่ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตามหลักนี่ผมต้องเสี่ยงค่าแรงเสี่ยงค่าเกี่ยวเนี่ยประมาณ สองพัน ไป แต่เดี๋ยวนี้ผมเสี่ยง บ่เกินห้าร้อยอ่ะถึงกินถึงอย่างเรียบร้อย
ข้าวที่เกี่ยวแล้ว เสน่ห์จะนำมาที่โรงสีของโครงการ ซึ่งเสน่ห์และเพื่อนๆเกษตรกร จะสลับกันมาสีข้าวด้วยตนเอง
โรงสีนี่เป็นตั้งโครงการเพิ่นตั้งไว้เฮาเนาะแล้วเฮาก็เข้าเฮาเนี่ยที่เฮาได้เนี่ยเอาไปไว้ในที่โครงการแล้วก็ทีนี้เฮาก็เข้าไปไอ้บริหารกันทางโครงการนี่เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงเพิ่นเซาะตลาดเธอถ้าไปแนะนำเฮาจะต้องทำอย่างนี้ทำโลโก้ทำอย่างเพิ่นก็แนะนำเฮาเพิ่นเป็นพี่เลี้ยงเฮา
ข้าวส่วนหนึ่งจัดจำหน่ายในชื่อซับปัน ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ข้าวอีกส่วนหนึ่ง เสน่ห์จะนำไปจำหน่ายเอง การได้ปลูกข้าวพิษณุโลก แปดสิบ เป็นสิ่งที่เสน่ห์ภูมิใจอย่างยิ่ง
เฮาก็ภูมิใจเนาะที่ว่าเฮาได้ทำข้าวให้ชาวบ้านได้บริโภคข้าวแปดสิบเนี่ยมันเป็นข้าวที่มีคุณภาพลดน้ำตาลไขมันเบาหวานเวลาคนเฒ่าคนแก่เปิ้นกินเนี่ยเปิ้นก็ดีต่อสุขภาพของเปิ้นเฮาก็กินเปิ้นก็ได้บริโภคสุขภาพเปิ้นก็ดีสุขภาพเฮาก็ดี ถึงวันนี้บ่เจ็บบ่บ่ไข้บ่เป็นเบาหวานบ่เป็นความดันของผมนะเขาก็กินพิโลกเนี่ยทุกวันเลย
การเป็นชาวนานั้นต้องทำงานหนัก และไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ แต่เสน่ห์ก็อยากจะส่งต่อความภาคภูมิใจนี้ไปสู่ลูกหลานต่อไป
ทุกวันนี้เอามาเลยผมมาเอาหลานมาดูทำนาอย่างนี้หนึ่งยี่อีอยากเอาอยากให้มันซึมซับอะถ้าคนแบบเป็นเนี่ย มันจะทำมาได้เลยถ้าคนแบบคนแบบจ้างเกี่ยวกับเนี้ยให้เนี้ยนานี่มันจะแบบทำมาได้เลย เข้าจะมางาม น้ำก็จะไปอยู่มันมีหลายอย่างปัจจัยของมันนะ เขาต้องเอาเอาสอนเข้ามาแต่แต่น้อยๆอ่ะ เอามาซึมซับก่อน
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูงของมูลนิธิชัยพัฒนา อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร รวมถึงถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ตามความสนใจของประชาชน วันนี้ความมุ่งมั่นนั้นสำเร็จแล้ว เกษตรกรจำนวนไม่น้อยทำเกษตรอินทรีย์เป็นอาชีพได้อย่างมั่นคง ไม่เพียงแต่สร้างรายได้อย่างงาม ยังช่วยให้หลายครอบครัวหลุดพ้นจากวังวนของหนี้สิน และช่วยสร้างสุขภาวะที่ดีแก่ชุมชนและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นความยั่งยืนอย่างแท้จริง
Da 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 da.
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน